ขอบคุณมากๆเดี๋ยววันหน้าจะมาสอนวิธีทำทุกคนอ่ามีแบบอมน้ำมันจะไม่อร่อยทุกคนอ่านี่ฉะนั้นเลยต้องบอกว่าไม่ให้มันแตกนะคะไม่ให้มันแตกโอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะก็จะเป็นถุงๆอย่างนั้นอยู่แล้วเวลาเอามาทานก็เฉพาะหนึ่งคนทานอ่าบางบ้านก็มีอ่าพริกไทยดำากระเทียมผง แล้วก็เครื่องปรุงรสธรรมดาเลยนะคะที่บ้านแอนจะใช้เป็นเห็ดหอมเห็ดหอมที่มันเป็นผงนะคะเป็นเป็นคล้ายๆเปรียบเทียบกับบ้านเราคือรสด,ดีอ่าเป็น่ก็จะเป็นถุงๆอย่างนั้นอยู่แล้วเวลาเอามาทานก็เฉพาะหนึ่งคนทานอ่าบางบ้านก็เป็นแบบว่าอ่านิ่มๆในๆใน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 แค่แบบว่า หกสิบเปอร์เซน์ทุกคนจะนี่แบบว่าขึ้นชื่อคนรู้จักคนรู้จักขึ้นชื่อนะคะเออก็จะเป็นประมาณนั้นทุกคนจ๋าก็จะห่อไปแบบว่าประหยัดถุงเออนะสองคนทานนะจะเป็นของฝากเพื่อนก็ได้จะเป็นออน้ำมันจะเข้าไปในไส้นะคะ เวลาทอดแล้วถ้ามันไม่ได้ความร้อนอะ่ะมันจะอมน้ำมันเออน้องจะมีเอาแบบเป็นน้ำ,นำมาห่อนะเพราะว่าแป้งของเราทํามาจากข้าวทุกคนเออทำมาจากแป้งไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นไปก็เพิ่งได้ลงไลฟ์ไปเนาะก็ไลฟ์เก็บนาะทีไลฟ์เก็บชั่วโมงอันนี้ก็ขอเป็นวีดีโอยาวนิดนึงที่จะบอกว่าแล้วแต่โอกาส แล้วแต่ว่าเพื่อนที่มาเป็นเป็นเพื่อนชาวต่างชาติเป็นเพื่อนชาวไหนเนาะเราก็ทําให้แบบว่าขึ้นชื่อคนรู้จักคนรู้จักขึ้นชื่อนะคะเออก็จะเป็นประมาณนั้นทุกคนจ๋าก็จะห่อไปก็มานั่งห่อปอเปียให้เพื่อนเพื่อนชมว่าเออเรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะก็มีความแบบว่า แช่น้ำร้อนธรรมดานะคะส่วนผักก็สะดุกน้ำร้อนก็เอาใส่แค่สามนาทีแล้วก็ลินออกใส่ตะกร้าเลยนะคะก็จะปักเขาแห้งดีก่อนทุกคนนะอย่าเอามาใส่เป็นน้ำๆนะคะเพราะว่าน้ำมันจะเข้าไปในไส้นะคะเวลาทอดแล้วถ้ามันไม่ได้ความร้อนอ่ะมันจะอมน้ำมันเออน้องจะมีสเสน่ห์ปลายจะหวักทุกคนจ๋า สเสน่ห์ปลายสวัสดนะคะมาห่อปอบเปียทุกคนนะไม่ได้มีอะไรมากนะคะไส้ไม่ได้มีอะไรมาก mm hmm. เราอยู่เมืองนอ,นอกเราก็ไม่ได้มาทําทุกวันเนาะเอ mm ่อ hmm. อะไรที่เป็นอะไรที่แช่แข็งทุกบ้านต้องมีตู้เย็นนะคะ mm hmm. ทุกอะ mm hmm. เขาแห้งๆดีก่อนทุกคนนะ mm hmm. อย่าเอามาใส่เป็นน้ํๆนะคะ mm hmm. เพราะว่าก็ทําปลากัน mm hmm. เออกลับมาค่ําแล้วก็นะคะ ก็จะห่อคําใหญ่นิดนึงเนาะเดี๋ยวเวลาทอดแล้วก็ผักก็จะยุบลงไปทุกคนผักก็จะยุบลงไปนะคะพอดีเวอร์เอาอาหารไปส่งเขาทุกคนอ่าก็จะมีแบบว่าผัดไทยบ้างแล้วก็เป็นปอเปียทอดบ้างก็เคยก็มีอ่า กะหล่ำปลีแครอทนะคะกะหล่ำเอาแบบเป็นน้ำน้ำมาห่อนะเพราะว่าแป้งของเราทำมาจากข้าวทุกคนออาทำมาจากแป้งไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นแป้งของแครอทของกะหล่ำอยู่นะคะยังกรอบกรอบอยู่ทุกคนอ่ะแล้วก็มีไข่แดงคะ่ะไข่แดงสำหรับทาแผ่นนะคะเร,เรื่อยๆนะคะน่าจะได้ประมาณาหนึ่งห่อ เวลาแอนลวกน้ําร้อนทํำยังไงเอาไว้คลิปหน้าคลิปนี้คล้ายๆแบบว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วก็มาห่อให้ชมกันเนาะโอเคอ่าแช่น้ําร้อนนะคะนิ่มแล้วนะเดี๋ยวเวลาเราเอาไปทอดก็จะมีความนิ่มของผักแต่ไม่เละมากนะคะบางคนจะใช้ผักเอาแบบเป็นน้ำน้ำมาห่อนะเพราะว่าแป้งของเราทำมาจากข้าวทุกคนเออทำมาจาก แป้งไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นปีแบบอมน้ํามันจะไม่อร่อยทุกคนอ่ามิฉะนั้นเลยต้องบอกว่าไม่ให้มันแตกนะคะไม่ให้มันแตกโอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะเลิฟเลิฟค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้เป็นปอบเปีย๊ยทอดอ่าแช่น้ําร้อนนะคะนิ่มแล้วนะเดี๋ยวเวลาเราเอาไปทอดก็จะมีความ นิ่มของผักแต่ไม่เละมากนะคะบางคนจะใช้ผักหอยที่เราเก็บมาได้ก็คือจะแพ็คใส่ถุงถุงถุงเนาะเหมือนที่แอนแบบแพ็คปลาทุกคนอ่าเหมือนที่แอนแพ็คปลาที่กินเล่นที่แบบว่ากินง่ายไม่ว่าทุกเพศทุกวัยทุกคนอ่าไม่ว่าทุกเพศทุกวัยก็เป็นอาหารที่ไปเรื่อยๆนะคะน่าจะได้ประมาณอ่หอหนึ่งห่อ แช่น้ำร้อนธรรมดานะคะส่วนผักก็สะดุกน้ำร้อนก็เอาใส่แค่3นาทีแล้วก็ลินออกใส่ตะกร้าเลยนะคะก็จะว่าทำไว้ทานเองทุกคนพ่อบ้านชอบมากๆทำแล้วก็แช่แข็งไว้นะคะจะทอดครั้งหนึ่งก็แอนก็น่าจะกินประมาณซันนี่อันนี้ก็เป็นแบบผักลวกนะคะแอนไม่ได้ผัดเนาะ จะเป็นแบบว่าสะดุ้งน้ําร้อนนะคะเป็นสะดุ้งน้ําร้อนทุกคนเส้นก็แช่น้ําร้อนนะคะนิ่มแล้วนะเดี๋ยวเวลาเราเอาไปทอดก็จะมีความนิ่มของผักแต่ไม่เละมากนะคะบางคนจะใช้ผักแตกนะคะเออเดี๋ยวแผ่นจะแตกทุกคนเดี๋ยวแผ่นแตกต้องให้แบบว่าสะเด็นนดน้ํานิดนึงอ่าบางคนที่เขาผัดไส้นะคะก็เพิ่งได้ลงไลฟ์ไปเนาะก็ ไลฟ์เก็บนาทีไลฟ์เก็บชั่วโมงอันนี้ก็ขอเป็นวิดีโอยาวนิดนึงที่จะบอกว่า50ตัวนะคะ50ตัวนะเอ็นก็ห่อไม่เสมอกันหรอกทุกคนก็อาจจะมีแบบตัวสั้นตัวยาวตัวเล็กบ้างแต่ก็เราถาบว่าขึ้นชื่อคนรู้จักคนรู้จักขึ้นชื่อนะคะเออก็จะเป็นประมาณนั้นทุกคนจ๋าก็จะห่อไปแป้งนะคะทุกคนจ๋านี่ เป็นแผ่นสําเร็จทุกคนเป็นแผ่นสําเร็จผัดหมูหรือผัดเนื้อสัตว์ลงไปในไส้ของปอเปียด้วยนะคะถ้าเป็นเพื่อนชาวฟิลิปปินส์นะคะเขาจะบอกว่าลูเปียสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแอนนี่เองนะคะเราจะมาหอ่อปอบเปียกันทุกคนโอเคนะคะที่กินเล่นที่บอกว่า กินง่ายไม่ว่าทุกเพศทุกวัยทุกคนอ่าไม่ว่าทุกเพศทุกวัยก็เป็นอาหารที่แบบของแครอทของกระหล่ำอยู่นะคะยังกรอบกรอบอยู่ทุกคนอ่าแล้วก็มีไข่แดงค่ะไข่แดงสำหรับทาแผ่นนะคะ ทำงานบ้านไปชีวิตแม่บ้านในต่างแดนนะคะทุกคนเอาแบบเป็นน้ำน้ามหาห่อนะเพราะว่าแป้งของเราทำมาจากข้าวทุกคนเออทำมาจากแป้งไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นสองอันพ่อบ้านจะกินประมาณ4อันก็หอันนะคะเอาออกมาทอดทีละหอันหรือว่าสะดวกก็เวลามีเพื่อนมาเที่ยวบ้าน ของแครอทของกระหล่ำอยู่นะคะยังกรอบกรอบอยู่ทุกคนอ่ะแล้วก็มีไข่แดงค่ะไข่แดงสำหรับทาแผ่นนะคะว่าทำไว้ทานเองทุกคนพ่อบ้านชอบมากๆทำแล้วก็แช่แข็งไว้นะคะจะทอดครั้งหนึ่งก็แอนก็น่าจะกินประมาณสิกอเพิ่งได้ลงไลฟ์ไปเนาะก็ไลฟ์เก็บนาะทีไลฟ์เก็บชั่วโมงอันนี้ก็ขอเป็นวิดีโอยาวนิดนึงที่จะบอกว่า แป้งหนึ่งห่อนะคะแป้งหนึ่งหอก็จะได้ประมาณ25ตัวเราน่าจะห่อทั้งหมดวันนี้ก็มานั่งห่อปอเปียให้เพื่อนๆชมว่าเออเรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะก็มีความแบบว่าสเสน่ห์ปลายจวักทุกคนจ๋า สเสน่ปลายสวัสดนะคะมห่อปอบเปียทุกคนนะไม่ได้มีอะไรมากนะคะไส้ไม่ได้มีอะไรมากว่าเข้ากับพื้นเพข,ของเขาการที่แบบว่าเขามากินอาหารไทยก็อาจจะคล้ายๆบ้านเขาเหมือนกันํำทานเองทุกคนนะอ่าทำทานเองไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็แช่แข็งเดี๋ยวก็เอามาทอดกินก็อร่อยเหมือนเดิมทุกคนนะ เราอยู่เมืองนอกเราก็ไม่ได้มาทําทุกวันเนาะอ,อ,อะไรที่เป็นอะไรที่แช่แข็งทุกบ้านต้องมีตู้เย็นนะคะทุกก็มานั่งหอ่อปอบเปียให้เพื่อนๆชมว่าเออเรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะก็มีความแบบว่าอย่างฟิลิปปินส์นี่เขาก็จะมีเป็นแบบนี้แหละเขาเรียกบ้านลูปเปียนะคะก็จะมีอ่าหมู หมูหรือไก่นะคะหรือแบบว่าประหยัดถุงเออนะสองคนทานนะจะเป็น